ถ้าเกิดว่านาไม่มีน้ำเลยอย่างภาคอีสานแห้งแล้งเงี้ยเราฉีดไปเฉยๆเลยเนี่ยโดยไม่ไถกบอะได้ไหมแล้วดีไหม
คือจริงๆแล้วว่ากันตรงๆนะความคุ้มทุนมันไม่มีหรอก
ดูยอด
เพราะ
อืม
ดูยอด
ภาคอีสานเขาไม่ได้ทำนาต่อเนื่องใช่ป่ะ
ค่ะ
ถ้าฉีดแล้วขอไถกลบในไหนจะฉีดแล้วขอไถกลบ เพราะอะไรรู้ไหมเราจะฉีดไม่ฉีดก็แล้วแต่ถ้าเราปล่อยพื้นปล่อยเศษวัสดุอยู่ที่ผิวดินเนี่ยนะ
อ๋อ อ่า
มันก็คือเชื้อเพลิง
อ
อ๋อมันคือื
ใช่ไหม
ม
เชื้อเพลิงดีๆนี่เอง
ถ้าเกิดไฟ เกิดไฟพัฒนาไฟมันติดที่ไหนมันก็ลามมาหมดแต่ถ้าเกิดเรา
อืม
อ่า
ไถกลบแล้วเนี่ยนะไอตัวดินทั้งหลายมันจะไปกลบ ไอ
กบตัวฟางข้าวอ๋อ
เชื้อเพลิง อันเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์มากกว่าแต่บอกใช้ได้ไหมได้เพราะว่าตอนเนี้ยที่ลองเอาไปใช้กับ
ค่ะ
แปลงอ้อยนะก็ใช้ย่อยสลาย
อืม
นะมันก็จะทำให้การย่อยสลายเร็วมันอย่างนี้ลูกในแปลงอ้อยก็ต้องว่ากันตรงๆนะเพราะอ้อยเนี่ยมันแฉะมากไม่ได้
อ
ใช่ค่ะมันต้อง
ถ้าเกิดว่า
ืม
แห้ง
มันมีแต่อินทรีย์แล้วมันไม่ย่อยอ่ะมันไปย่อยในฤดูเดียวคือพอฝนฟ้าตกมาเริ่มย่อยปังขึ้นมา
อืม
มีปัญหาเรื่องอ้อย อ้อยมันจะแฉะมากแต่ถ้าเกิดว่าเราฉีดไปแล้วเนี่ยมันเริ่มย่อยสลายไปตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนาพอฝนฟ้าตกกรกฎาสิงหาปั๊บมันย่อยเป็นปุ๋ยละ
อืม
นะแล้วทีนี้ก็จะช่วยเก็บความชื้นในช่วงแห้งแล้ง
อืม
อันนี้มันก็จะช่ วยในการที่ว่าหนึ่งทำให้ย่อยสลายเร็วขึ้น
แสดงว่ามันก็มีประโยชน์มากเลยนะ
อืม
มีไอเรื่องจุลินทรีย์เนี่ยใช้มานานเนเพราะฉะนั้น
เนี่ย อ
ในเรื่อืงของตัวเนี้ยเราก็จะเก็บเกี่ยวประมาณวันที่
ม
ค่ะ
25 พฤศจิกา
อื
นะนี่ 25 พฤศจิกาจะได้เกี่ยววันนี้ 25อีกเดือนหนึ่งตีว่าอีกเดือนหนึ่ง
ม อ่าฮะวันนี้วันที่ 25
อีกเดือนหนึ่ง
อีกเดือน
23
อีกเดือนหนึ่ง
หนึ่ง
25เนี่ยได้เกี่ยว